ความเชื่อเหนือวิญญาณ หลวงพ่อฤาษีลิงดำยืนยันว่า คนถูกหวยอยู่ที่กรรม เรื่องนี้หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้เล่าไว้ว่า หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก ผู้มีอภิญญาขั้นสูง สามารถล่วงรู้วาระจิต และอนาคตได้อย่างแม่นยำ อีกทั้งยังมีเมตตามาก ใครกำลังตกทุกข์ได้ยาก หรือหากว่าท่านเห็นว่าคนคนนั้นจะมีโชค ท่านจะบอกหวยให้ แต่หากว่ามีโชคเพียงน้อยนิดหรือว่าไม่มีเลย ท่านก็จะบอกให้เล่นน้อย หรือไม่ก็บ่ายเบี่ยงไปเลย ดังเรื่องราวต่อไปนี้ เรื่องการให้หวยนั้นมีนักวิพากษ์วิจารณ์กันมาก สำหรับอาตมาเองเมื่อก่อนนี้ก็เป็นนักต่อต้านเหมือนกันไม่เชื่อเขา เมื่อสมัยที่เลขท้ายสามตัวออกมาใหม่ๆ ได้ยินข่าวว่าพระวัดนั้นให้หวยพระวัดนี้ให้หวย ก็สงสัยว่าเขาจะรู้ได้ยังไงเมื่อเลขหวยมันยังไม่ออก ก็อุตส่าห์วิ่งเรือตระเวนไปทั่วทิศทั่วทาง ไปในที่ต่างๆว่าพระอาจารย์องค์ไหนให้หวยก็ไปขอท่าน ขอให้ท่านเขียนเลขมา บางอาจารย์ก็ถูกเพียงสองตัวบ้าง บางอาจารย์ก็ถูกตัวเดียวบ้าง บางอาจารย์ไม่ถูกเลย บางรายก็ให้มาเป็นสองชุดสามชุด นี่ก็แสดงว่าไม่รู้จริง ก็เลยเอาเรื่องแน่นอนอะไรไม่ได้ ในที่สุดก็ได้ไปพิสูจน์กับหลวงพ่อเขียน หลวงพ่อเขียนวัดบางขุนเนน ท่านให้มายี่สิบงวด รางวัลที่หนึ่งเขียนหกตัว ตรงหมดทุกงวด แต่รับปากกับท่านว่าจะไม่เล่นก็ไม่เล่น อ้าว นี่มาถึงเรื่องของพ่อเขียนได้ยังไง ทิ้งไว้ก่อนนะมาว่ากันถึงหลวงพ่อจงต่อ เรื่องการให้หวยเนี่ยนะบรรดาท่านผู้ฟัง พระที่ได้อติตังสยานหรือว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่ว่ากันง่ายๆก็คือ ทิพยจักขุญาณถ้าได้แล้วนะเขารู้หวยได้ แต่เขาก็รู้เหมือนกันว่าคนที่มาขอเขานะ่ะ จะถูกหรือไม่ถูก จะมีลาภหรือไม่มีลาภ ในเมื่อรู้หวยได้ก็ต้องรู้ใจคนได้ รู้วาสนาบารมีของคนได้ ถ้าคนที่ไม่มีลาภให้ไปตรงๆก็ยังไม่ถูก พระท่านจึงรู้ว่าท่านควรที่จะให้กับผู้ใด แต่ว่าถ้ารู้ว่าเขาจะเล่นมากเกินไป ก็ต้องให้แบบพลิกแพลง ต้องให้คิด แล้วก็ให้หลายๆแบบ ต้องไปซื้อหลายๆแบบ เงินจะได้น้อยลงมา หรือถ้าหากว่ารู้ว่าเขาจะเล่นไม่เกินกำหนดก็ให้ตรงๆได้ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านสงสัยว่าพระทำไมถึงไม่เล่นเอง อย่าลืมนะว่าการรู้หวยจะต้องตัดโลภะ ความโลภในจิตของตนออก ถ้าตัวเองมีความโลภทะเยอทะยาน อยากอยู่มันก็ไม่ได้ แบบเดียวกับคนเห็นทรัพย์ใต้ดินเหมือนกัน ถ้ายังอยากที่จะขุดทรัพย์ใต้ดินอยู่ ก็ไม่มีทางที่จะเห็นได้ ถ้าหากว่ามีปฏิญาณในใจ มีสัจจะในใจว่าเราจะไม่รบกวนทรัพย์สินของเขา มันอยู่ที่ไหนเราก็จะเห็นได้ ตามอัธยาศัยที่ต้องการจะเห็น บางทีไม่ต้องการจะเห็นก็เห็นเลย เขาก็ชี้อวดซะด้วยว่า มีทองเท่านั้นมีเงินเท่านี้มีเพชรมีพลอยเท่านี้ นี่เป็นเรื่องของจิตบริสุทธิ์ เรื่องของการเห็นหวยเขาก็เห็นได้ หลักสูตรในพระพุทธศาสนาก็มี เคยเห็นลงในหนังสือพิมพ์บ้าง พูดกันบ้างว่า ถ้าพระรู้หวยจริงๆแล้วก็จะต้องเรี่ยรายทำไม ทำไมถึงไม่ไปซื้อหวยเล่นซะเอง จะได้สร้างวัดให้มันสวย นี่ก็ว่ากันประเภทคนที่ไม่มีความรู้ในเรื่องราวของพระพุทธศาสนาจริง ถ้าจะรู้ก็รู้ตามตำราว่าดะไปอย่างนั้น ศีลห้าก็ไม่ครบ สรณคมก็ไม่ครบ คนประเภทนี้รู้จริงไม่ได้ คนจะรู้จริงได้ต้องเป็นคนที่มีศีลห้าครบ มีสรณคมครบถ้วน แล้วก็มีอะไรมีนิวรณ์ห้า ระงับได้ตามอัธยาศัย สามารถสร้างทิพยจักขุญาณให้ปรากฏ แต่ว่าการกระทำแบบนี้ได้จิตโลภะโทสะโมหะ มันต้องบาง ถ้ายังหนาอยู่ไม่มีทาง ถ้ากิเลสยังท่วมตัวอยู่ เลยหัวไปนิดๆไม่มีทาง เพราะว่ากิเลสมันทับลูกตาบังลูกตาเสียเหมือนกับคนเราเอาตัวจมลงไปในใต้ดินเลยศีรษะแล้วก็กลบเสียด้วย มันจะมองเห็นคนเดินบนภาคพื้นดินได้ยังไง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าของเล็กๆแล้ว ยิ่งไม่เห็นใหญ่ ข้อนี้มีอุปมาฉันใด คนเราถ้ามีกิเลสเลยศีรษะ มันทับลงมาหมด เหมือนกับดินที่มาทับคนหนาทึบไปหมด จะไปมองเห็นหวยได้อย่างไร คราวนี้คนที่จะเห็นหวยได้ ก็จะต้องเป็นคนที่มีกิเลสบาง จิตสะอาด ไม่มีความโลภ ไม่คิดเลยว่าจะทำลายทรัพย์สินของเขา นี่ว่ากันถึงคนที่รู้จริงนะ แล้วก็รู้ได้ว่า ตัวควรจะซื้อหรือไม่ซื้อ ควรจะเล่นหรือไม่เล่น ถ้าคิดว่าเล่นเจ๊งแล้ว เพราะว่าความโลภมันเกิด ต่อไปก็จะรู้ได้ คราวนี้จะรู้ชัดกว่าเก่า แต่กินหมดไม่ตรงตามความเป็นจริงที่เล่าสู่กันฟัง ทีนี้มาว่ากันถึงคนเล่นหวยที่สีกุก ตาคนนี้แกชื่ออะไรจำไม่ได้ อาตมาเคยเห็นหน้าแก เคยคุยกัน แต่เวลานี้นึกชื่อไม่ออก วันหนึ่งแกไปหาหลวงพ่อจง อาตมานั่งอยู่ที่นั่น ไปกราบกราบ บอกว่าขอหวยสักสามตัว บอกตรงๆ เวลานั้นเป็นเดือนเมษา คือเดือนห้า แกบอกว่าเดือนหก คือเดือนพฤษภาจะบวชลูกชาย แล้วตั้งใจจะซื้อหวยเลขที่หลวงพ่อจงให้ไปสักสองร้อยบาท บอกราคาเบ็ดเสร็จ บอกว่า จะเอาเงินไปบวชลูกชาย หลวงพ่อจงบอกให้ก็ไม่เล่น แกบอกว่าเล่นก็รับ หลวงพ่อจงก็บอกว่าถึงให้แกก็ไม่เล่น แกก็บอกว่าเล่นก็รับท่าน ขอให้ท่านบอกมาเถอะนะ ถึงให้ไปก็ไม่ซื้อหรอกหวยของฉันน่ะ แกไม่ซื้อ แกยังไม่มีลาภ แกก็เลยบอกว่าขอให้หลวงพ่อให้ก็แล้วกัน ผมต้องซื้อแน่ ท่านก็ยืนยันว่าตาคนนี้นะไม่ซื้อ ในที่สุดอาตมาก็เลยยกมือขึ้นพนม กราบเรียนท่านว่าหลวงพ่อ ให้เขาเถอะขอรับ เขาจะซื้อหรือไม่ซื้อก็เป็นเรื่องของเขา เพราะว่าตั้งใจจะไปทำบุญ ท่านก็มองมองหน้าอาตมา แล้วก็บอกว่าให้มันให้ได้แต่เขาไม่ซื้อ คนนี้ยังไม่มีลาภ เขาก็ถามว่าเลขอะไร ท่านก็เลยบอก ท่านก็เขียนให้สามตัว แล้วท่านก็บอกว่าไม่ต้องกลับนะ หวยรางวัลที่หนึ่งคราวนี้ออกมาตามนี้ ตาคนนั้นได้แล้วก็เอาใส่กระเป๋าไป อาตมาก็ขอลอกเอาไว้ อยากจะรู้ว่าหวยออกมาจริงตามนั้นไหม เมื่อเวลาหวยออกจริงๆ ตรงเป่งไม่ต้องกลับ แล้วก็ไปฟังข่าวว่าตาคนนั้นนะแกรวยเท่าไหร่ มีเรือยนต์อยู่ลำหนึ่งชาวบ้านเขาซื้อให้ ก็วิ่งไปที่หน้าวัดศรีกุก พอไปถึงวัด ก็ไปถามพระประหลัดเที่ยง ถามว่ารู้จักโยมคนนั้นไหม ท่านบอกว่ารู้จัก ถามว่าบ้านนั้นเขารวยหวยเท่าไหร่รู้ไหม โดยมากคนที่ถูกลอตเตอรี่ใต้ดินมักจะมีข่าวไม่ยาก ประเดี๋ยวเดียวข่าวก็จะกระจายไปทั่วทุกทิศ เพราะว่าเสมียนผู้จ่ายเขาเป็นคนโฆษณา เพราะว่าเขาจะได้ขายได้คล่องคล่อง พระประหลัดเที่ยงก็บอกว่าถูกที่ไหนล่ะ จะยิงตัวตายถึงก็ต้องห้ามกัน ก็เลยถามว่าทำไมล่ะ ก็ปรากฏตามเรื่องท่านบอกว่า แกไปขอหวยหลวงพ่อจงมา ได้เลขมาสามตัว หลวงพ่อจงก็บอกว่าเล่นน่ะไม่ต้องกลับ แต่ว่าที่ไหนได้ เมื่อเวลาหวยออกเข้าจริงๆ เสมียนเข้ามาจด แกไม่ได้ซื้อหวยของหลวงพ่อจง ลืมเลขแล้วก็ไปเล่นเอาอาจารย์อื่นเสียเพลินหมดไปหลายร้อยบาท แกเขียนเอาไว้แล้ว เลขของหลวงพ่อจงจะซื้อสองร้อยบาท แต่ก็ลืมหยิบออกมา พอหวยออกปรากฏว่าแกไม่ถูก ไปเห็นเลขของหลวงพ่อจงเขียนทิ้งเอาไว้ในกระเป๋า ไม่ได้ซื้อไปกับเสมียนผู้จด เสียใจวิ่งเข้าห้องจะไปทำร้ายตัวเอง ชาวบ้านต้องห้ามกัน ถึงเก็บอาวุธได้ เวลานี้ก็ต้องมีคนคุมไม่กล้าห่างแกเกรงว่าแกจะทำลายชีวิตตัวเอง นี่แหละครับท่านผู้ฟัง ไอ้เรื่องหวยเรื่องลาภเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ กฎของความเป็นจริงมันมี คนที่ไม่มีลาภมันก็ไม่เล่นหรอก ของดีไม่เอาเขาไม่ชอบกัน แต่คนที่มีลาภจริงๆถึงแม้ไปพบอุจจาระเข้าก็ยังคิดเป็นหวยได้เลย ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ